งูหลามต้นไม้สีเขียว เป็นสายพันธุ์ของงูหลามที่ไม่มีพิษ ซึ่งมีถิ่นกำเนิดในเกาะนิวกินี และทางตอนเหนือของออสเตรเลีย มันเป็นงูที่โดดเด่น และน่าประทับใจ เป็นที่รู้จักจากสีเขียวสดใส และท่าทางการขดตัวของมัน
หากใครดูคลิปนี้อยู่ขอกำลังใจ ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม หรือใครมีคำถาม ก็คอมเมนต์ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ
ลักษณะของงูหลามต้นไม้สีเขียวนั้นจำได้ง่ายด้วยสีเขียวมรกตที่สวยงาม ซึ่งความเข้มจะแตกต่างกันไป ตามแหล่งกำเนิดทางภูมิศาสตร์ งูบางตัวอาจมีโทนสีเขียวน้ำเงิน หรือเขียวเหลือง และมักมีท้องสีขาว หรือสีครีม ดวงตาของพวกมันมีรูม่านตาในแนวตั้ง และมีเกล็ดริมฝีปากที่โดดเด่น ซึ่งเป็นเกล็ดที่ขยายใหญ่ขึ้นที่ริมฝีปากบน ทำให้พวกมันมีลักษณะใบหน้าที่ไม่เหมือนใคร งูหลามต้นไม้สีเขียวที่โตเต็มวัย มักมีขนาดตั้งแต่ 4-6 ฟุต หรือ 120-180 เซนติเมตร โดยตัวเมียมักมีขนาดใหญ่และหนักกว่าตัวผู้ ถิ่นที่อยู่อาศัย ส่วนใหญ่อาศัยอยู่ในป่าฝน หนองน้ำ และพื้นที่ที่มีพืชพันธุ์ขึ้นหนาแน่น โดยจะพบพวกมันปีนป่ายอยู่บนต้นไม้ และกิ่งไม้ หางที่จับต้นไม้ได้อย่างถนัด และเกล็ดพิเศษที่ด้านล่างช่วยให้จับ และยึดกิ่งไม้ได้อย่างปลอดภัย พฤติกรรมงูหลามต้นไม้สีเขียว ส่วนใหญ่จะออกหากินเวลากลางคืนบนต้นไม้ เพราะส่วนใหญ่อาศัยอยู่บนต้นไม้ พวกมันเป็นที่รู้จักจากการเคลื่อนไหวที่ช้าและรอบคอบเมื่อล่าสัตว์ หรือเคลื่อนที่ผ่านต้นไม้ พวกมันเป็นนักล่าที่ซุ่มโจมตี อาศัยการพรางตัว และเทคนิคการล่าอย่างอดทน เพื่อจับนกและสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมขนาดเล็ก ในป่างูหลามต้นไม้สีเขียว กินเหยื่อขนาดเล็กหลากหลายชนิด โดยเฉพาะอย่างยิ่งนก และสัตว์ฟันแทะ เมื่ออยู่ในกรงขังหรือการถูกเลี้ยง พวกมันมักจะได้รับอาหารเป็นสัตว์ฟันแทะเช่น นก หนู หรือเหยื่อที่มีขนาดเหมาะสมอื่นๆ การสืบพันธุ์ งูหลามต้นไม้สีเขียวออกลูกเป็นไข่ ซึ่งหมายความว่าพวกมันวางไข่ โดยปกติแล้วตัวเมียจะวางไข่ครั้งละ 6-25 ฟอง ขึ้นอยู่กับขนาดและอายุของพวกมัน ตัวเมียจะขดตัวรอบไข่เพื่อปกป้อง และกกไข่จนกว่าจะฟักเป็นตัว ซึ่งโดยปกติจะใช้เวลาประมาณ 50-60 วัน สถานะการอนุรักษ์ งูหลามต้นไม้สีเขียว ไม่ได้อยู่ในสถานะใกล้สูญพันธุ์ แต่มันเผชิญกับภัยคุกคามในป่า เนื่องจากการสูญเสียที่อยู่อาศัย การค้าสัตว์เลี้ยงที่ผิดกฎหมาย และการรวบรวมที่มีศักยภาพสำหรับอุตสาหกรรมการเลี้ยงสัตว์แปลกใหม่ เพราะมันเป็นสัตว์ที่น่าสนใจ และได้รับความนิยมจากกลุ่มผู้เลี้ยงสัตว์ป่า หรือสัตว์แปลกหายาก งูหลามต้นไม้สีเขียว เป็นที่นิยมในหมู่ผู้ชื่นชอบสัตว์เลื้อยคลาน และสามารถเลี้ยงเป็นสัตว์เลี้ยง โดยผู้ดูแลสัตว์เลื้อยคลานที่มีประสบการณ์ อย่างไรก็ตาม พวกเขาต้องการการดูแลเอาใจใส่เป็นพิเศษ มีที่อยู่อาศัยให้พวกมัน ที่ได้รับการดูแลอย่างดี ควรมีกิ่งไม้สำหรับปีน จุดหลบซ่อน และระดับความชื้นที่เหมาะสม ควรจัดให้มีการไล่ระดับอุณหภูมิ เพื่อให้งูสามารถควบคุมอุณหภูมิของร่างกาย ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ข้อควรพิจารณาทางกฎหมาย ในการเป็นเจ้าของ งูหลามต้นไม้สีเขียว เป็นสัตว์เลี้ยงอาจอยู่ภายใต้กฎหมาย และข้อบังคับเฉพาะขึ้นอยู่กับกฎหมายแต่ละประเทศ และการตรวจสอบกฎข้อบังคับของประเทศนั้นๆ ว่าสามารถเลี้ยงได้หรือไม่ ก่อนที่จะซื้อสัตว์แปลกใหม่มาเป็นสัตว์เลี้ยง โปรดจำไว้ว่าหากคุณกำลังพิจารณาที่จะเลี้ยง งูหลามต้นไม้สีเขียว หรือสัตว์เลี้ยงหายากอื่นๆ สิ่งสำคัญคือต้องทำการวิจัยอย่างละเอียดถี่ถ้วน และให้แน่ใจว่าคุณสามารถให้การดูแลที่เหมาะสม สภาพแวดล้อม และความมุ่งมั่นที่จำเป็น เพื่อให้พวกมันมีสุขภาพแข็งแรงและมีความสุขได้
คลิปต่อไปจะเป็นเรื่องอะไรนั้น ไม่อยากพลาดข้อมูลดีๆ ฝากกดไลค์ กดติดตามไว้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ